ทำไมลีดเดอร์จะมองหาผู้หญิงที่ feminine energy สูงกว่าเสมอนะครับสำหรับผู้หญิงคนไหนนะครับที่กำลังมองหาผู้ชายที่เป็น leader จะมาเป็นคู่ชีวิตนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก็คือว่าบางทีสงสัยไงว่าเอ้ยทำไมฉันมีความสวยฉันเก่งฉันประสบความสำเร็จทำไมถึงไม่มีผู้ชายที่เป็น leader มาชอบมีแต่ loser มาชอบวันนี้ผมจะมาอธิบายครับว่าเพราะอะไร leader จะมองผู้หญิงที่เป็น feminine สูงและหลายครั้งผู้หญิงที่เก่งๆอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ feminine สูงนะครับข้อที่1ครับ leader เนี่ยเขาจะเป็นคนที่มี masculine energy สูงครับซึ่ง masculine energy เนี่ยก็จะเหมือนดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรงมากนะครับคือก็จะพุ่งหาเป้าหมายจะมองหาสิ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างในเขาร้อนเหมือนดวงอาทิตย์แล้วสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการน้ำเย็นชโลมจิตใจนะครับเพราะฉะนั้น leader เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เครียดง่ายคนที่ชอบทะเลาะเป็นคนที่ชอบแบบใส่อารมณ์กับทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปเจอผู้หญิงที่มีความ masculine สูงเหมือนกันก็คือบ้านก็จะแตกครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการน้ำเย็นๆเขาต้องการให้ชโลมจิตใจเขาทำให้เขาหายเครียดได้นะครับข้อที่2ครับคือผู้หญิงที่มี feminine สูงเนี่ยก็จะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับซึ่งการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยดูแลตัวเองรักสวยรักงามดูแลหุ่นดูแลผิวพรรณให้ดีเนี่ยก็จะไปกระตุ้น masculine energy ในผู้ชายให้สูงขึ้นซึ่งจะทำให้ในแต่ละวันเนี่ยเวลาเขาเห็นหน้าภรรยาเวลาเขาเห็นสัดส่วนภรรยาของตัวเอง masculine เขาก็จะเพิ่มขึ้นทำให้เขาเนี่ยอยากออกไปล่าเป้าหมายอยากออกไปทำงานอยากออกไปประสบความสำเร็จเพื่อเอาความสำเร็จต่างๆเนี่ยมามอบให้ผู้หญิงที่เขารักนะครับเพราะนั้นจึงสำคัญครับส่วนผู้หญิงที่เป็นสนใจแต่งานสนใจแต่เป้าหมายแล้วไม่รักสวยรักงามก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยห่อเหี่ยวนะครับไม่สามารถกระตุ้น masculine ของตัวเองขึ้นมาได้ครับเราจึงเห็นผู้ชายหลายคนใช้การกระตุ้นโดยการไปคุยกับผู้หญิงอื่นอะไรอย่างเนี้ยเพื่อมีความกระตุ้นความเป็นชายให้มากขึ้นนะครับข้อ3ครับคือ feminine สูงก็จะช่วยเยียวยาจิตใจของผู้ชายได้ครับก็คือผู้หญิงที่มี feminine energy สูงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกคนอื่นใส่ใจความรู้สึกคนอื่นและเข้าอกเข้าใจความรู้สึกคนอื่นซึ่งจะมีความเป็น empath นะครับคือจะสามารถเยียวยาคนที่อยู่ใกล้ได้ครับใครที่อยู่ใกล้ feminine energy สูงก็จะทำให้หัวใจถูกเยียวยาครับซึ่งเป็นธรรมดาครับคือคนที่ leader ที่มี masculine สูงก็จะเหมือนพุ่งชนเป้าหมายครับซึ่งในการทำเป้าหมายก็บ่อยครั้งก็จะมีความขัดแย้งกันแล้วก็จะมีความล้มเหลวเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดแผลใจทำให้เกิดความเจ็บปวดในหัวใจนะครับแต่ถ้าเกิดเขามีผู้หญิงในชีวิตของเขาเนี่ยเป็น feminine energy สูงเขาก็จะได้รับการเยียวยาหัวใจทำให้เขาเนี่ยกลับมามีพลังอีกครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดในบ้านนะครับมีแต่ masculine ทั้งคู่ครับผู้หญิงก็ masculine ผู้ชายก็ masculine สิ่งที่เกิดขึ้นคือต่างคนต่างต้องการพลังงานของการเยียวยาและไม่มีใครมาดูแลกันและกันนะครับต่างคนก็ต่างทำงานต่างคนก็ต่างไปล่าเป้าหมายและสุดท้ายก็ไม่มีใครเอาใจใครสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะเกิดการที่แบบว่าแต่ละคนก็ไปหาการเยียวยาของตัวเองผู้หญิงก็จะไปหาการเยียวยาของตัวเองผู้ชายก็จะหาการเยียวยาหลายเคสก็จะเกิดปัญหามือที่3ตามมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้หญิงในบ้านมีความเป็น feminine สูงผู้ชายก็ไม่จำเป็นต้องไปหาผู้หญิงข้างนอกมาครับเพราะว่าเขาก็จะสามารถเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วก็เขาก็อยากกลับบ้านมาทุกวันเขาก็อยากกลับมาเร็วอยากมาให้ภรรยาดูแล จิตใจร่างกายของตัวเองให้สดชื่นอีกครั้งนะครับข้อที่4นะครับคือ feminine energy สูงก็จะเป็นที่ปรึกษาได้ดีมากครับถ้าเกิดหลายคนอาจจะไม่เข้าใจครับ feminine energy ที่สูงอีกเลเวลหนึ่งคือจะเป็นความสามารถของการที่มองเห็นวิสัยทัศน์การ manifest ที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นนะครับที่หลายๆคน leader ที่เก่งๆเนี่ยเบื้องหลังเขาจะมีภรรยาเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับพวกผู้หญิงพวกนี้เขาจะมี sense ที่แรงครับเขาจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้คนคนนี้มาดีธุรกิจตรงนี้สมควรทำหรือไม่สมควรทำเพราะนั้นเราจึงได้ยินบ่อยๆครับว่าผู้ชายที่ฟังภรรยาตัวเองก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ในการฟังภรรยาตัวเองเราก็ต้องฟังภรรยาที่เป็น feminine สูงครับมันจะมีภรรยาบางคนที่ feminine ต่ำก็คือจะดราม่าจะหาเรื่องทะเลาะจะมีความสัมพันธ์ไม่ดีกับคนอื่นครับแต่ถ้าผู้หญิงที่มี feminine สูงผู้หญิงพวกนี้เขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นนะครับแล้วก็คนเหล่านี้เขาจะมี sense ดีๆนะครับอย่างเช่นมี sense ในการที่มองหาธุรกิจมี sense ในการคบหาผู้คนเขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆครับเพราะนั้นเวลาผู้ชายที่เป็น leader ได้ที่ปรึกษาที่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือชีวิตเขาก็จะก้าวกระโดดแล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะครับสำหรับผู้หญิงบางคนนะครับที่กำลังมองหา leader สำคัญคือคุณจะต้องมี feminine ที่สูงครับและหลายครั้งนะครับ feminine หลายคนเนี่ยตอนเด็กๆตอนที่เป็นวัยรุ่นก็จะสูงครับและบางครั้งการที่เราผิดหวังในความรักถูกคนรักหักหลังถูกปัญหามือที่3นะครับก็จะทำให้ feminine เปลี่ยนเป็น masculine นะครับและก็จะทำให้เวลาเข้าไปในความสัมพันธ์ก็จะมีปัญหากับผู้ชายที่เป็น leader นะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถปลดล็อกปมต่างๆครับปมความรักเก่าๆปมมือที่3หรือปมความสัมพันธ์ไม่ดีกับคนในครอบครัวก็จะทำให้ feminine กลับมาอีกครั้งนะครับมีเคสหนึ่งนะครับที่เขาแบบว่าวันๆนะครับต้องการประสบความสำเร็จต้องการล่าเป้าหมายต้องการทำทุกอย่างให้ดีครับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็ทะเลาะกับสามีของเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พอเขาเข้ามา coaching นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาไปปลดล็อกความรู้สึกด้อยค่าความรู้สึกที่ต้องเอาชนะต่างๆคนในบ้านหรือคนรอบตัวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเขาสามารถมาดูแลคนในครอบครัวแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับสำหรับใครสนใจนะครับอยากปลดล็อกให้ตัวเองกลับมามี feminine energy ที่สูงเหมือนแต่ก่อนเหมือนสมัยวัยรุ่นเหมือนสมัยสาวๆก็สามารถติดต่อ coaching ได้นะครับพิมพ์คำว่า PC นะครับขอให้ผู้หญิงทุกคนนะครับกลับมามี feminine energy ที่สูงครับและนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวของผู้หญิงเลยครับรักและห่วงใย coach adinan